ພໍດີທາງເຮົາຊິພາກັນອະນາໄມ ຫຼືວ່າປັດກວາດ ແລ້ວກໍຜ້າກໍຊື້ມາອີກແລ້ວ ຜ້າເນາະ ຜ້າຊື້ມາອີກຫ້າແຜ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊື້ມາຫ້າແຜ່ນ ແລ້ວກໍຊິໃສ່ໝ່ອງແຖວນີ້ແຫຼະ ເອົາພື້ນຂຶ້ນປະມານນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ປະມານໜ້າແຂ້ງເນາະ ພຽງໜ້າແຂ້ງບໍ່ ນີ້. ໂອເຄ ເພາະວ່າ ໂອ້ໂທ້ ເນາະ ຄັກປານຫຍັງບາດນີ້
ຍາມຝົນຍາມອັນນັ້ນກໍນ້ຳມັນລາດໄປພື້ນເລີຍເນາະ.
ພື້ນເລີຍເນາະ ຈັບໃສ່ລົດເນາະ. ເຮົາລຽງໄວ້ກ່ອນເນາະ ລຽງໄວ້ກ່ອນ. ໂອ້ ໂອ້ ຟ້ອນລຳວົງເລີຍບໍ່ແລງນີ້. <laughs> ຕາມແຜນ ຕາມແຜນ. <laughs> ເອົາເຫຼັກຕະປູນັ້ນກໍໄດ້ບໍ່ອ້າຍ ເຫຼັກຕະປູ ຫຼຸດໄວເນາະ ແບບເນາະ. ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພົບພໍ້ກັນເຊົ້າວັນໃໝ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາ 8 ໂມງເຄິ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຖືວ່າມື້ນີ້ຮອດແຕ່ເຊົ້າຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເມື່ອຄືນນີ້ບໍ່ໄດ້ພາກັນກັບບ້ານເນາະ ພາກັນນອນຢູ່ແຖວເຂດໃກ້ໆນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍເລີຍແລ່ນເຂົ້າມາຮອດແຕ່ເຊົ້າແດ່ມື້ນີ້ເນາະ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພົບພໍ້ກັນຕອນເຊົ້າໆ ສະບາຍດີບຸໂຕະ.
ໂດຍ
ສະບາຍດີ. ໂຕເນາະ ໝໍລຳນີ້ຮຽງຂ້າງເລີຍນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ມ່ວນຕະຫຼອດເລີຍເນາະ.
ມ່ວນຕະຫຼອດ.
ເປີດໝໍລຳນີ້ບໍ່ຈັກ ອັນບໍ່ແສນໂທມາບໍ່ຮັບຮອດສາຍ.
ບັດລູກກໍເປັນເພື່ອນສຽງສັ່ນ
<laughs> ສຽງສັ່ນ. ໂອ້ຍ ເຫັນສຽງສັ່ນ
ມັນບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງ.
<laughs> ໂດຍ
ຫາກໍບອກເຊົ້ານີ້ວ່າ ກໍວ່າ ບ່າວແສນໂທມາແຕ່ສາຍໆ ວ່າເປັນຫຍັງບໍ່ວ່າຫາຂໍ
ສຽງສັ່ນເນາະ. ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ພໍດີກໍເຂົ້າມາຮອດແຕ່ເຊົ້າພໍດີເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ໄດ້ຈະພາກັນກິນເຂົ້າກິນນ້ຳນະບໍ່?
ໂດຍ ກິນເລີຍນະ.
ໂອ້ ແສນຊື້ຊີ້ນມາໂລໜຶ່ງອະ ມາກິນຕອນທ່ຽງເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຳລັງກະກຽມຢູ່ເນາະ. ສະບາຍດີເດີທາງເນາະ ພໍດີທາງເຮົາຊິພາກັນອະນາໄມ ຫຼືວ່າປັດກວາດ ແລ້ວກະຕົວນີ້ຜ້າກໍຊື້ມາອີກແລ້ວ ຜ້າເນາະ ຜ້າຊື້ມາອີກຫ້າແຜ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊື້ມາຫ້າແຜ່ນ ແລ້ວກະຊິໃສ່ໝ່ອງແຖວນີ້ແຫຼະ.
พอดีว่าสิเอาพื้นขึ้นประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่ ประมาณหน้าแข้งเนาะเพียงหน้าแข้งบ่นี่หน้าแข้งเฮานี่ภาษาลาวเอิ้นหน้าแข้งเนาะบ่ฮู้ว่า <laughs> ทางบ้านนั่นหลาย ทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ
ประมาณ20-30 เซนเนาะ
30 เซนบ่
30 เซน เพราะว่าให้พืชมันซอดมาแล้ว
แป้นเฮานี่ก็แล้วเฮาก็ปูลวงนี่เลยลวงยาวไปเลย
พอดีดอกแป้นนะ
พอดีชุดนี้เลยแม่นบ่
แม่น
โดย
มีแต่ ทำความสะอาดแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วมีแต่
เอาตรงใช่
เอาตรงใช่เลยแล้วบัดนี้เนาะสร้างไม้มีบ่ได้ใส่บ่สร้าง ไม้
ไม่
ไม้บ่มีบัด บ่
ต้องเฮ็ดนั่นก่อน
เอามันเฮาต้องเอาตัวใดใส่ ต่อเอาก็บ่ได้บ่ เบิดไม้บ่ จักโตน่ะเช่นตัวหนึ่งบ่ ตัวหนึ่งก็ได้บ่ ตัวนี้บ่เอาตัวนี้บ่ใส่
ตัวเจ้านี่ใส่ขอบพุ่น แล้วก็ใส่กลาง
ใส่ตัวนี้บ่ เล็กตะปูเฮาซื้อมาอยู่พุ่นบ่
ในรถ
มีรถบ่ เดี๋ยวจังเอาลงมาโอ้ยบ่ใช่เอาหน้ามันเข้ามาเนาะบ่ได้เอาทางหลัง
บ่ใส่ทางกลางมันก็ใส่
ฮะ
ได้สั่ง
ตรง
อ๋อทางกลางบ่
ใส่ไปนี่บ่
มันจักโต
ใส่ทางข้างนี้ทางตัวนี้ใส่แล้ว
สามโตบ่
โอ้ตามตัวบ่
บ่มันก็
มันสิย้อนบ่
ย้อน
มันบ่ได้เฮาขึ้นมันยันมันหักเนาะ
เออ บ่ใส่ทาง
ตัวนี้มันเฮามันขาดอยู่จักโต
นี่ช่องโตนี่แหละ
สองโตบ่
สองตัว
ขาดอยู่สองโต
เลยหัวบ่พอหัวนะมันก่อน
ฮะ
หัวนะมันก่อน
โอ้ลักหัวกระตอกเลยเนาะ
ฮะเรื่องกลาง
หรือว่าเอาห้าหัวไปก่อนบ่เอาห้าหัวซะก่อนบ่มีบ่ มันบ่มีไม้เนาะ
ไม่ผมไม่เรื่องเขาแล้วก็มันบ่
<laughs> โอ้ยยากนำไม้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไม้เบิดบัดนี่ พอไม้เรือนเก่าก็เก็บใส่เบิดคักเลย มีตัวใดได้เนี่ยจะอ้ายตัวอยู่นี่ ได้บ่ตัวนี้ จะมากับหัวแล้วอีกได้บ่ ให้ดอกหัวเฮาจะเฮ็ดทีหลังก็ได้เพราะว่ามัน
เอาก็ต่อ
สองตัวนี้ได้บ่
ขาดได้สองตัว
ลักนี่
เออลักสองลักก็ต่อเอาไป
หรือว่าบ่อยากม้างมันบ่
อยากว่างบ่
พู้นน่ะ บ่ได้ค่อยจักดิแต่ละอัน
ไอ้ฝนได้ตอบว่าไอ้ฝนได้ดิ
<laughs> ว่าต่อเอาแหละ บ่ต่อก็ได้ใช่อ้ายครับว่ามันแน่นก็ หาเก็บเอาอยู่ไสเด้บาดนี้
อ๋อ
โอ้ยไม้ก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ไม้เฮาคันว่าเฮายังบ่ทันได้เอามาเฮ็ดละหัวก็พอเก็บใช้ได้อยู่
เจาะตลาดหาพันบาท
อันนั้นไม้เพิ่นอ้าย
คือพอ
มันขาดแต่สองเส้นเนาะ
ขอน้ำคนตัวนี้
เอาละกะเด้ตัวนี้เนี่ยแต่มันยังเหลือเส้นเดียวบ่ได้ติตัวนี้สองอันนี่ สองอันต่อบ่ได้บ่
ต่อ ต่อเอาบ่
เอาตัวนี้
เพราะเฮาเทียบเบิ่งอยู่หาเทียบ
เทียบอยู่สองอันนี่
เบิ่งอยู่อ้าย
นะเจาะมัน
เทียบแล้ว
ได้ครับตัวพื้นนั่นเด้ตัวพื้นนั่นเลยตัวพื้นนั่นบ่ได้บ่
ยาไว้ใช้ตัวนี้อีกเด้
เอาไปใส่นี่บ่
อ๋อ บ่เฮาใส่พื้นน่ะมันพอว่าที่เราจะหาใส่ใหม่ก็ได้
เอาใหม่ก็ได้ครับ
อ่า เดี๋ยวหาใส่ให้มันพอพื้นก่อน
เรียกตัวนี้กันต่อได้เลย
โอ้ไม้บ่มีพี่น้องเอ้ย บ่มันหม้องมาหม้องซื้อไม้ก็ร้านไม้ก็บ่มีนะคันว่า ไม้มัดอัน
ว่าคุณได้ไหม คุณอยู่บ้านสอง
อยู่ไส
อยู่บ้าน บอกแล้ว
ไกล ไกลเลย
ไกลบ่เนาะ
บอกไกลละ
มื้อนั้นน่ะว่าสิซื้อมาไม้อันดิ้วนี่น่ะสองมัดแต่ว่าเพิ่นเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นเฮ็ดคันเอาไว้คั่นห้องเด้เฮาบัดบ่ได้ตัวนี้มันบัดบ่พอบัด
เพราะว่าไม่เราอยากยาได้เห็นแบบไหนได้ใครคอยให้แล้ว
บ่ได้เด้บ่ตุมันบ่มีไม้มันก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่า <laughs> แม่นอยู่ว่าใช้แล้วก็แล้วไปเนาะมันบ่มีไม้มันก็ใช้บ่ได้คือเก่า
นี่
เออ
ก็ยังบ่มีไม้
บ่คันว่านั่นก็ เอาซั่นก่อนนายเอ้ย เฮาเฮ็ดพื้นเฮาหาเฮ็ดพื้นให้มันแล้วแล้วก็ตัวคั่นนี่เดี๋ยวบ่แซนกลับไปแล้วสิมาหาซื้อเดี๋ยวสิไปซื้อไม้ริ้วมาต่อใส่ซื้อจัก 2-3 มัดนี่นะ มาใส่เนาะ เออตรง
เออบ้านก็ได้ เกะกะเอาเฮ็ดนะ ลมแล้วสูงเนาะ หนาวอ่ะ
ต่อเอาว่า
สูงซำใดซำนี้บ่ นี่เนาะ
เออประมาณ
เออ
เออ
เออประมาณนี้ก็ได้เดี๋ยว
จังได๋
เอาเพียงริ้วตัวนี้ก็ได้
จังได๋ได้ใส่อีกได้ถึงนี่
ฮะ
ได้กาดใส่
อ๋อได้กาดนั่นสิกาดไม้อีกอยู่บ่อ๋อโอ
โด
ลงยับอีกบ่ได้ไปเป็นเล่น
เค ตรงมันน่ะบ่
โด
อ๋อให้ใช้ตรงอีกอยู่
บ่สิ ปูได้บ่ปูทาง บ่ใส่ตรง
ปูยาวไปสิคือเก่าเนาะ
เออ ຫຼືວ່າ
ຫຼືວ່າเฮาตอกยาวๆสิเพิ่นคือว่า
ตอกยาวนี่ ไม่ใช่ใส่ทางนั้น
เอาประมาณนี้สูงก็ได้ บ่ตัวควงมันน่ะใส่จักตัวตัวควงมันน่ะตรงมันน่ะ
เจาะไปปนลำระเบิดในเรื่องแบบธรรมดา
ได้ห้าโตเนาะ
ฮะ เอาแบบใด
เอานี่บ่
สิบ่
เอาใส่
เอาใส่พี่บ่
นี่ก่อน
เอาใส่พี่ก่อน ใส่พี่ก่อนเฮาก็กาดอันเฮาก็กาดนั่นเลยก็ได้บ่
แล้วก็ใส่นี่เลย
สูงมากเลย
ย่านสูงโพด
สูงโพดเนาะเออ เอาใส่ประมาณใด นี่บ่
ประมาณนี้เลย
แทงเอาก็กะเอาบ่ ประมาณเอา
นี่ขึ้น ประมาณนี้
อ๋อโอเค
ก็เอาไม้แปะกาดแบบนี้เลย
พอดีนะ อา
อ๋อ ต่อเอาเนาะ
ๆโดยต่อเอาก็ได้บ่เป็นหยัง ฮ้านไม้ก็บ่มีพี่น้องแถวนี้ก็ได้
มี
เอ้าคันคือว่าเพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังเพิ่นไปสั่งไม้อยู่ไสจ๊ะ
สั่งไม้สั่งเพิ่นเลื่อยให้
ส่วนหลาย สั่งเลื่อยเอาเองสั่งเลื่อยเลยแม่นบ่
โด สั่งเลื่อย
โอ้
เธอผู้เป็นผู้มีก็เลื่อยเอาเองเลย
บ่ มีบ่ ส่วนหลายแบบเขาเจ้าอยู่ทางนี้แบบเพิ่นไม้เพิ่นยังหลายอยู่เนาะ โอ้
เทิงอยู่ บ่เทิงที่ไม้เนาะ
ใช่ เซิงบ่ ลำเบิ่งก็ได้
บ่เอาใส่เสาแล้ว
ต้องใส่อยู่แล้ว
ใส่อัน
เอาไม้สั้นๆก็ได้ เอา
วันศุกร์ วันศุกร์ วันที่7
เอาไม้เปๆก็ได้ มันยากนำมันไม้เราบ่พอพี่น้องเนาะ
เฮ็ดเอาไม้
คันคือว่า คันคือไม้เรา
บ่มี เฮ็ดอันนี้เลยนะ
อ๋อ เอาวางซี้เลย ได้คือกันเพราะว่าจั่งใดเราก็ยังสินั่นอยู่
แล้วก็ปูแป้นมันก็บ่เห็นดอก
อา อาๆโอเควางใส่เลย ตอกพอดีเลยบ่พอดีเลยเนาะ
จ้ะพอดีเลย
ตอกจิกเข้าไปนี่เลยนี่ หรือว่าตอกบ่
ตอก
ตอกบ่ โอเค ตัวนี้เอาตัวนี้ว่าต่อมาอีก โอเค โอเคเลย
มันบ่พูดเลย
ฮะ ตอกอันที่ปูเขาก่อนก็ได้ฮะ ตะปู ตะปูดูตะปูตัวนี้หรือว่าหักออกก่อนบ่มันจังเจ็บเด้
นี่
ว่าตะปูอยู่ในตัวนี้
พูดอยู่ชนบ่
ตัวนี้
<laughs> หรือว่าหักออกบ่
ได้ได้
โอเค มันจังเจ็บเด้เวลาเราใส่ เอาไม้ตัวนึงมาห้องอยู่หน้านี้
แล้วเราก็เอาไม้มาห้อง ไม่ได้ไม้ท่อนเนี่ย มันบอกว่าห้องมัน ไม่เนี่ย
โอเคเพราะว่าเรายังสิเอานั่นอยู่แล้วยังสิกาดไม้อยู่แล้วเนาะ
โดด
ได้บ่เนาะ บ่ตามโพดเถอะ ต้องได้ซ้ำกันเนาะ หรือว่าท่อนตัวนี้บ่ ท่อนตัวนี้ก็ได้เนาะ ห้องเอาไม้ห้องเอา โอเคมา สูงโพดบ่ สูงโพดบ่
พอดีเลย
พอดีเลยเนาะ <laughs> พอดีเลย
แดงก็งามเลยแล้ว
เพราะว่าเอาแป้นใส่มันก็บังมันก็บ่เห็นแน่เนาะ
เจ้า
<laughs> โอเค วันนี้ ทั้งกลางก็ใส่อันหนึงอีกว่า
อย่าใส่หั่นแหละตัวกลาง
มันแฮงอยู่กลางติ
เออมันแห้งอยู่กลางนี่แหละ
เอาขึ้นเอาหยังบ่ให้โยดลงบ่แฮงไอ้ติ
มันแห้งทางกลางนี่แหละ
แฮงตัวรับน้ำหนักได้ตัวนี้เนาะ
จ้ะ
ตัวนี้เฮาสิตอกใช้แบบใดก็ตัวนี้ ให้คิดว่า
มีแต่
เฮาขุดลักต่างหากบ่ ขุดลัก
ใส่ไม้ทอนอยู่แล้วมีไม้ทอน
ตัดไม้ท่อนแล้วกันว่า
ไม้ทอนใส่หัวจะท้ายแล้วก็ใส่กลางแล้วก็นั่นเลย
หรือว่าเอาท่อนตัวนี้มาย่ำมาอีกบ่
อ๋อมันชุดเลย
มันสุดเลย
ชุดเลยติ
มีท่อนตัวนี้
ทอนนี่ก็ได้นะนี่
ตัวนี้ก็ได้
ตัดครึ่ง ตัดสองท่อนนะ
ใช่
เฮาก็ห้องเอาเนาะ
พอดีเลย
มันหน้าดินมันอยู่นำหน้าดินเนาะ ยับเข้ามาอีกก็ได้ให้มาเจอ เอาตัวนี้ออกก่อน ชาวบุไทย
ดอกตรงนี้เลย
เจ้า
นอนแล้วใส่
นี่บ่
พอดีเลย
โอเคพอดีเลย
มาใส่ตรงนี้
ตรงนี้ใส่
นี่เลยบอล
มีติกาดใหม่
อ๋อ
จับ
อยากจะช่างจะบ่จักแนวเก็บเลย <laughs> ช่างจะบ่จักแนวเก็บเลยอยู่พื้นทางหลังเฮามีบ่ ทางหลังเฮามีบ่ ประตูมาเทก่อนประตู มันเข้าคลิปลูกอ่ะ ไปพอน้องอีกก็ได้พอน้องอีกก็ได้นิดนึงโอเค
ไปอีกทางไปไหน เลยตอบเอา
เอาตัวได้ฮะ
เอาตัวไหน
เนี่ยส่วนไม้ตัวนี้นะตัวมันยาวๆเงี้ยก็เอาเฮ็ดเอามาเป็นลักเอาประมาณนั้นก็ เฮ็ดลักเฮ็ดหยังขุดตั้งแนบเอาก็ได้ตัวสั่นหยังสิ
ใช่ตรงมันตัวนี้
ให้ตรงบ่
นี่นะตัวนี้นะไอ้มั่งเอาไว้บ่ตัวนี้
โอ้ยลักนั่นน่ะลักบ่มากบ่มากโอ้ผมสิออกง่ายปานใดเด้อคือปูก็ได้
แล้วตัวนี้มันตอกไว้จำได้
บ้านแอร์เถอะ
ใช่ไปได้ตัวนี้ อ๋อแบบว่าแนบต่อกันบ่
ต่อเอาแล้ว
แนบต่อเอา
เหลืองอันนี้ปูนแหละ ตุงแกนี่บ่นี่นะ ต้องเอา เจาะเลย
ไปเดี๋ยวไปเอาชีสมาก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวปูเนาะเดี๋ยวมันสิ สึกแหลด เดี๋ยวพากระต่ายจังเอาลงจังมาจังเอาลงมาเฮาสิใส่ผ้าก่อนเนาะ นี่เราจะซื้อมา หกไอ้ห้าแผ่นพี่น้องเอ้ยซื้อมาห้าแผ่นเนาะ เด้อ ทางใดละบัดนี้เฮา โอเค มา เดี๋ยวจะเอาลงผ้ากระตาด ประตู อันนี้เหล็กตะปูนี่ อันนี้ซี้นเด้อ เด้อ ຊີ້ນໂລໜຶ່ງ ໄວ້ລາບເດີ ສູ່ຊ່າງກິນ ຊີ້ນສົດໆເລີຍປະຕູເອີຍ. <laughs>
ລູກເລີຍກິນ.
ຮະ?
ລູກບໍ່ໄດ້ກິນນີ້.
ບໍ່ຍາກດອກ ລູກບໍ່ຍາກດອກ ມີແຕ່ເອົາໄວ້ໃຫ້ທາງປະຕູກັບທາງລູກຫັ້ນແຫຼະກິນ. ເຮົາເຮັດຖານມັນໄວ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮັດຖານແລ້ວກໍປູແປ້ນປູຫຍັງກ່ອນເນາະ.
ພັນລົງນັ້ນນະ ແຕ່ມັນປູ ພັນຕົວນັ້ນລົງ ເອີ.
ເອົາ ເຮັດຮ້ານແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ບາດນີ້ ປູບາດນີ້ເນາະ. ໂອ້ໂທ້ ເນາະ ຄັກປານຫຍັງບາດນີ້.
ຍາມຝົນຍາມອັນນັ້ນກໍນ້ຳມັນລາດໄປພື້ນເລີຍເນາະ.
ພື້ນເລີຍ. ກັບເວລາເຈົ້າໃຊ້ນ້ຳໃຊ້ຫຍັງແລ້ວ ມັນກະພື້ນນ້ຳຫັ້ນນະ ເຮົາລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງ ມັນກະຕົກລົງມາພື້ນທີ່ ມັນກະບໍ່ໄຫຼນັ້ນນະ. ຄັກບໍ່ນ້ອງສາຍຝົນແບບນີ້?
ໂດຍ.
<laughs> ຄັກແລ້ວບັດນີ້ເນາະ. ແປ້ນກໍພໍດີຊົ່ວຍາວເລີຍເນາະ ແບບພໍດີກັບອັນວ່າ <laughs> ພໍດີກັບອັນວ່າໜ້າເຮືອນໜ້າບ້ານເລີຍນະ. ໂອ້ຍ ຄືວ່ານັ້ນນີ້ ຫ້ວຍ ຊິໄດ້ຫາແປ້ນມາຕໍ່ໃຫ້ກັນອີກກໍພໍແລ້ວອີກ. <laughs> ແປ້ນນີ້ກໍພໍດີ ພໍດີຊວນເລີຍ. ມາ ປູງ່າຍດີນີ້ກະເນາະ ຈັບໃສ່ລົດເນາະ.
ຈະໄດ້ເປັນຕອກບາດດຽວ.
ເຮົາລຽງໄວ້ກ່ອນເນາະ. ລຽງໄວ້ກ່ອນ. ໂອ້ ໂອ້ ຟ້ອນລຳວົງເລີຍບໍ່ແລງນີ້.
ຄືຫານເນາະ.
ຄືຫານລຳວົງນີ້ແລ້ວ. ໄດ້ບໍ່ເນາະ? ຍັງອີກແຜ່ນໜຶ່ງ. ແຜ່ນຕົວນີ້ຍາວສ່ຳກັນຢູ່ບໍ່ຕົວນີ້? ເອົາສ່ຳກັນບໍ່? ເອົາໄປ. ໂອ້ ນີ້ເຮົາກໍຫານໆກັນເອົາໄດ້ອ້າຍ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໃຫ້ມັນແບບວ່າ ໃຫ້ມັນ ລຳ ມັນກໍບໍ່ນັ້ນປານໃດ. ໂອ້ ເຂົ້າທ່າເລີຍບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂຍງຂຶ້ນມາຊີ້ເລີຍບາດນີ້ ແບບບໍ່ຕ້ອງອັນ ສຸເນາະ. ຄັກຫຼາຍ ຄັກຫຼາຍ.
โอเค แล้วก็เอามาเทือบใส่กันนี้นี่ โอ้
มาการเบิ่งนี่ก็คือเลยละ
<laughs> คักๆๆ กว่านี้พี่น้องเอ้ย ตามแผน ตามแผน <laughs>
ได้จ้ะ
เอาเหล็กตะปูนั่นก็ได้บ่อ้าย เหล็กตะปูอันแบ้นั่นนะ
ปู
ตะปูแบ้ก็ได้ มันบ่ได้นั่นปานใด ได้อยู่
แต่ว่าตัวนั้นมันใหญ่โพด เราจะตะปูห้า
ซอดบ่ ซอดบ่อ้าย ก็ซอดเนาะ นั่นแหละ มันก็พอดีเลย เฮา อันนี้พอดีเลย อันนี้ มันก็ เพราะมันแน่นแล้วนะ เฮาก็บ่ได้อิหยัง เพราะมันแน่น คนตีมีอันเดียวเนาะ คนตีเนาะ อ๋อ ต้อง แบบว่า ต้องเอาแบบมันก่อนเนาะ โอเค โอ้ พอดีเลยแป้นกันเนาะ <laughs> พอดีเลย เอ้ย อย่า ตอก ตอกเขาอีกเล่มหนึ่งนี่ โอเค โอ้โธ่ พอดีเลยแป้นกันเนาะ
งามบ่
<laughs> พอดีงามเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย คักอีหลีบาดนี้ เฮาจั่งเสริมซะอีกหน่อยเนาะ หม่องใดมันหนามันหยังเฮาก็เสริม
บ่ มันดอนออก
โอเค อ๋อ โธ่ คักแล้ว คักแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ หลุดไวเนาะแบบเนาะ มันสิอยู่บ่ล่ะอ้าย จวดอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะ ในฮ้านบัดนี้พี่น้องเอ้ย แต่เฮาเรื่องฝา ส่วนใหญ่สิเอาฝาลง ฝานี่ก็สิใส่แบบใดก็เดี๋ยวจั่งเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอา โอเคแล้วเนาะ พ่อเผยเนาะ ก็ถือว่าประมาณนี้ ฮะ
ใส่ฮาวเหรอวะ
ตัวนั้นบ่ได้ใส่ฝาตัวนั้นน่ะ ใส่แต่แถวนี้ซื่อกับหน้าห้องนี้ โอเค
ฮ้าน
เนาะ คักปานหยังบาดนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดฮ้านเนาะ คือเตียงคือหยังนี่เนาะ
เฮานั่งนี่ก็ได้เตียง
<laughs>
กินข้าวอยู่นี่ก็ได้
ยังเฮาสิเฮ็ดประตูนั่นแหละ เพราะว่าแอ้มฝาเข้าตัวนี้เด้ แอ้มแบบนั้นแหละ แต่ว่าเฮ็ดประตูเอา คักหลาย คักหลายพี่น้องเอ้ย บาดนี้ โอเคแล้วบาดนี้เนาะ มีแต่ใส่พุ่มใส่ฝา
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง <laughs> เออ เนาะ
เด้อ มาต่อก่อน
เอา ถือว่ายกฮ้านขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เฮาบ่ได้แอ้ม มีแต่สิใส่ไม้ ตอกไม้ใส่แล้วก็แล้ว ตัวนี้ก็ตอกฮาวใส่แล้วก็แล้ว ทางนี้ก็เฮาสิ
เป็นกะไหลเนาะ
นี่ก็ใส่ยืด ตัวนี้ก็ตอกฮาวใส่เลย
ตอกฮาวใส่แล้วก็
ทางนี้
ขายอะไรขึ้นนี้
ไกลมุมนี้
ไกลมุมนี้ก็ได้เนาะ โอเคแหละพี่น้อง บาดนี้เนาะ ถือว่าลงโตแล้วบาดนี้เนาะ โธ่ คักปานหยังบาดนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่สิเฮาสิคอยเฮ็ดตัวนี้ไปบาดนี้ หาไม้หาตอกมาก่อนพี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ จักหน่อยสิพากันเอาผ้ากระตาดลง เอา โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำหรับ อ๋อ ตัวผู้ ประตูเพิ่นได้ใส่กระซ้ำไว้เด้เนาะ <laughs> ใช่จุว่าประตู <laughs> ระวังเด้อ เอาไว้ต่ำไปสิเด้อ ระวังเจ้าของเพิ่นเอาไปได้ เอา โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ ติดตามในคลิปต่อไปอีกเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลำลาไปก่อนแล้ว ขอบคุญขอบคุณทางแม่เพชรเนาะ และก็ทาง FC เบิดสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ติเตือนเนาะ นั่นนี่ อันใดที่ว่ามันบ่จบบ่งามเพิ่นก็แนะนำพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุญขอบคุณหลายๆ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ